สวัสดีครับนักเรียนสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องภูมิศาสตร์ประเทศไทยนะครับเป็นการทบทวนนะครับผมเป็นการทบทวนเกี่ยวกับการแบ่งภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยทั้ง6ภูมิภาคนะครับได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันตกภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคต่างๆนะครับมีลักษณะทางกายภาพไม่ว่าจะเป็นลักษณะภูมิประเทศ ภูมิอากาศและก็ทรัพยากรธรรมชาติที่แตกต่างกันออกไปนะครับส่งผลให้แต่ละภูมิภาคเนี่ยมีรูปแบบการตั้งถิ่นฐานการแต่งกายอาหารและการสร้างบ้านเรือนการประกอบอาชีพรวมไปถึงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันต่างไปด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ครูก็มีคลิปวิดีโอที่จะให้นักเรียนได้รับชมกันนะครับเกี่ยวกับภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยนะครับและยังมี คลิปวิดีโอสอนการวาดรูปแผนที่ประเทศไทยด้วยนะครับเพื่อให้นักเรียนได้วาดรูปแผนที่ประเทศไทยในการส่งงานในครั้งนี้ด้วยนะครับพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บนแผ่นดินใหญ่ที่เรียกว่าคาบสมุทรอินโดจีนหรือแหลมทองครับ <Wow. S 1> ปัจจุบันประเทศไทยมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ513,115ตารางกิโลเมตร ถ้าเปรียบเทียบขนาดของประเทศไทยกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วจะมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่3รองจากประเทศอินโดนีเซียและประเทศเมียนมาครับความยาวของประเทศไทยถ้าวัดจากเหนือสุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปจนถึงใต้สุดที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา,าจะมีระยะทางมากถึง1,260กิกิโลเมตร ส่วนความกว้างวัดจากด่านพระเจดีสามองค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีไปจดตะวันออกสุดที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีกว้างถึง780กิโลเมตรครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับในประเทศไทยยังมีส่วนที่แคบที่สุดด้วยนั่นก็คือพื้นที่ในจังหวัดประจวบคีรีขันโดยวัดจากพรมแดนพม่าถ,ถึงฝั่งทะเลอ่าวไทยได้ระยะทางเพียง10.5กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ประเทศไทยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านโดยรอบอยู่4ประเทศครับคือประเทศเมียนมาประเทศลาวประเทศกัมพูชาและประเทศมาเลเซียครับระยะทางโดยรวมรอบพรมแดนทางบกประมาณ5,300กิโเมตรระยะทางโดยรอบที่ติดกับชายฝั่งทะเลยาว2,705กิโเมตรคือแนวฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยยาว1,840กิเมตร และแนวชายฝั่งด้านทะเลอันดามันอีก865กิโลเมตรครับสำหรับพรมแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาเริ่มต้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไปทางตะวันตกผ่านที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนไปสิ้นสุดที่จังหวัดระนองจังหวัดชายแดนด้านนี้มีด้วยกัน10จังหวัดครับคือจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันชุมพรและระนองครับ มีทิวเขาสามแนวเป็นเส้นกั้นพรมแดนคือทิวเขาแดนลาวทิวเขาถนนธงชัยและทิวเขาตะนาวศรียังไม่เพียงเท่านั้นนะครับน้องๆยังมีแม่น้ําเล็กๆที่เป็นแนวกั้นพรมแดนอยู่อีกก็คือแม่น้ําเมยจังหวัดตากและแม่น้ำระบุรีจังหวัดประนองด้วยครับในส่วนเขตพรมแดนที่ติดต่อกับประเทศลาวหรือสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเริ่มต้นที่อำเภอเชียงแสนไปทางทิศตะวันออก ผ่านอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายไปสิ้นสุดที่จังหวัดอุบลราชธานีครับอาณาเขตรวมติดต่อทั้งสิ้น11จังหวัดคือเชียงรายพะเยานา่านอุตร,รดิตฐ์ทิศนุโลกเลยหนองคายนครพนมมุกดาหารอำนานาจเจริญและอุบลราชธานีครับโดยมีแม่น้ำโขงและทิวเขาหลวงพระบางเป็นเส้นกั้นพรมแดนตอนบนส่วนพรมแดนตอนล่างมีทิวเขาพนมดงรักบางส่วนเป็นเส้นกั้นพรมแดนครับ เรามาดูพรมแดนฝั่งที่ติดกับประเทศกัมพูชากันบ้างครับบริเวณนี้จะเริ่มต้นที่บางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจากอำเภอน้ำยื e จังหวัดอุบลราชธานีไปทางทิศตะวันตกและไปสิ้นสุดที่จังหวัดปราดครับมีชายแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชาถึง7จังหวัดนั่นก็คืออุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทบุรีรัมยักระแก้วจังทบุรีและจังหวัดปราดครับ โดยมีทิวเขาพนมดงรักและทิวเขาบรรทัดเป็นเส้นกั้นพรมแดนและเขตแดนด้านที่ติดกับประเทศมาเลเซียได้แก่พรมแดนทางใต้ของประเทศไทยครับติดต่อกับ4จังหวัดคือสตูลสงขลายะราและนาราธิวาสโดยมีแนวเทือกเขาสันกลาคีรีและแม่น้ำโกลกจังหวัดนาราธิวาสเป็นเส้นกั้นพรมแดนนั่นเองครับ ตอนนี้เราพอจะเห็นภาพรวมของประเทศเราแล้วใช่ไหมละครับต่อไปเราจะไปท่องเที่ยวในแต่ละภาคกันดีกว่าว่าในประเทศไทยเรามีกี่ภาคมีลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นอย่างไรบ้างเริ่มต้นที่เหนือสุดของเราเลยครับภาคเหนือของประเทศไทยมี9จังหวัดประกอบด้วยเชียงรายแม่ฮ่องสอนพะเยาเชียงใหม่น,น่านลำพูนลำปางแพร่และอุตรดิตถ์ครับเป็นพื้นที่ที่มีเทือกเขาสูงทอดยาวขนานกัน และระหว่างเทือกเขานั้นยังมีหุบเขาสลับกันอยู่ทั่วไปอีกด้วยครับซึ่งเทือกเขาที่สําคัญก็คือเทือกเขาหลวงพระบางเทือกเขาแดนลาวเทือกเขาถนนธงชัยเทือกเขาผีปันน้ําเทือกเขาขุนตาลและเทือกเขาเพชรบูรณ์ส่วนยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคเหนือก็คือยอดเขาอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับที่มีความสูงถึง2,595เมตรจากระดับน้ําทะเลนั่นเองที่เชื่อว่าน้องๆคงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะครับ ใครไปเที่ยวเหนือต้องขึ้นไปสัมผัสกันสักครั้งเลยใช่ไหมล่ะครับเทือกเขาในภาคเหนือเป็นต้นกําเนิดของแม่น้ำสี่สายครับนั่นก็คือแม่น้ําปิงแม่น้าําวังแม่น้ํายมและแม่น้ําน่านซึ่งแม่น้ําทั้ง4สายนี้จะไหลผ่านเขตที่รากภูกเขาพื้นที่ทั้งสองฝั่งมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเหมาะแก่การเพาะปลูกทําให้มีผู้คนอพยพไปตั้งถิ่นฐานตามบริเวณสองฝั่งแม่น้ําเป็นจำนวนมากครับ ถัดลงมาอีกหน่อยคือพื้นที่ภาคกลางครับภาคกลางประกอบด้วย22จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดสุขโขทยัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์นครสวรรค์ุทัยธานีชัยนาทลบบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบรบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานครนายกปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมกรุงเทพมหานคร สมุดปราการสมุดสาครและสมุดสงครามครับโดยภาคกลางเป็นพื้นที่ราบดินตะกอนที่ถูกสายน้ำพัดมาทับถมกันเป็นจำนวนมากซึ่งในพื้นที่ภาคกลางนี้จะมีภูเขาแบบโดดๆซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นภูเขาหินปูนภูมิประเทศตอนบนของภาคกลางจะเป็นที่ราบลูกฟูคือเป็นพื้นที่ที่สูงสูงต่ำต่ำ และมีภูเขาที่เป็นแนวต่อเนื่องจากภาคเหนือเข้ามาถึงพื้นที่บางส่วนของจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ส่วนพื้นที่ตอนล่างของภาคกลางจะเป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยาที่เกิดจากการรวมตัวกันของแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำายมและแม่น้ำน่านนอกจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วตอนล่างของภาคกลางยังมีแม่น้ำไหลผ่านอีกหลายสายครับได้แก่แม่น้ำแม่กลองแม่น้ำท่าจีน แม่น้ำป่าสักและแม่น้ำนครนายกเขตนี้เป็นที่ราบกว้างที่เกิดจากดินตะกอนหรือดินเหนียวที่น้ำพัดมาทับถมกันเป็นเวลานานครับจึงถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกซึ่งภาคกลางนี้ยังถือว่าเป็นเขตที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดในประเทศด้วยครับสมกับที่ได้ชื่อว่าอู่ข้าวอู่น้ำของไทยครับ ัดออกมาด้านขวามือของภาคกลางคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับหรือที่หลายๆคนเรียกว่าภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้มีด้วยกัน20จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดเลยหนองคายอุดรธานีสกลน,นครน,นครพนมขอนแก่นกาลาสินมุกดาหารชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรนครราชสีมาบุรีรัมสุรินศรีสะเกษ ขุบบนราชธานีอำนาจเจริญหนองบัวลำพูและบึงการครับสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี้มีลักษณะเป็นแอ่งคล้ายจานเลยครับน้องๆพื้นลาดเอียงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้มีขอบภูเขาสูงทางด้านตะวันตกและทางใต้ขอบทางด้านตะวันตกประกอบด้วยเทือกเขาสันกำแพงและเทือกเขาพนมดงรักส่วนพื้นที่ด้านตะวันตกเป็นที่ราบสูงเรียกว่าที่ราบสูงโคราช ภูเขาบริเวณนี้จะเป็นภูเขาหินทรายครับและมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สําคัญไม่มีใครไม่รู้จักมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภูกระดึงภูหลวงจังหวัดเลยครับส่วนแม่น้ําที่สําคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือแม่น้ําชีและแม่น้ํามูลซึ่งมีแหล่งกําเนิดมาจากเทือกเขาทางทิศตะวันตกและทิศใต้ไหลลงมาสู่แม่น้ําโขงทําให้สองฝั่งแม่น้ําเกิดเป็นที่ราบและเกิดน้ําท่วมอยู่บ่อยครั้งครับ ซึ่งพื้นที่ราบก็มักจะเป็นทะเลสาบรูปแองอยู่เป็นจํานวนมากครับแต่ทะเลสาบเหล่านี้จะมีน้ําก็เฉพาะช่วงหน้าฝนเท่านั้นครับเพราะเมื่อถึงฤดูร้อนน้ําจากทะเลสาบเหล่านี้ก็จะเหือดแห้งไปหมดเลยแหละเพราะดินส่วนใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นดินทรายไม่อุ้มน้ําน้ําซึมซึมผ่านได้เร็วครับเรามาต่อกันที่ภาคตะวันตกดีกว่าครับภาคตะวันตกจะประกอบด้วย5จังหวัดครับคือจังหวัดตาก กาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ครับพื้นที่ของภาคตะวันตกส่วนใหญ่จะเป็นเทือกเขาสูงประกอบด้วยเทือกเขาถนนธงชัยและเทือกเขาตะนาวศีมาถึงภาคตะวันออกกันบ้างครับพื้นที่ของภาคตะวันออกจะประกอบด้วย7จังหวัดคือจังหวัดตราจีนบุรีฉะเชิงเราชนบุรีระยองจันทบุรีตราดและสระแก้วครับ พื้นที่ตอนเหนือของภาคเป็นพื้นที่ราบใหญ่มีเทือกเขาจันทบุรีอยู่ทางตอนกลางของภาคมีเทือกเขาบรรทัดอยู่ทางตะวันออกเป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาครับและมีที่ราบชายฝั่งซึ่งอยู่ระหว่างเทือกเขาจันทบุรีกับอ่าวไทยแต่ถึงแม้จะเป็นที่ราบแคบๆก็ยังเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกไม้ผลครับ และภาคสุดท้ายของประเทศไทยคือภาคใต้นั่นเองครับภาคใต้ประกอบด้วย14จังหวัดคือจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีพังงานราธิวาสนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาระนองกระบี่ภูเก็ตตรังและสตูลครับพื้นที่ภาคใต้จะเป็นคาบสมุทรที่ยื่นเข้าไปในทะเลทางตะวันตกของคาบสมุทรชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกของภาคใต้ มีชายหาดเหมาะสำหรับเป็นที่ตากอากาศหลายแห่งเลยครับเช่นหาดสมิลาจังหวัดสงขลาหาดนราทัศจังหวัดนราธิวาสเป็นต้นครับส่วนเกาะที่สำคัญได้แก่เกาะสมุยและเกาะพะง,งนันด้านทะเลฝั่งมหาสมุทรอินเดียมีเกาะที่สำคัญคือเกาะภูเก็ตเกาะตารุเตาเกาะยาวและเกาะลันตา แต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคก็ล้วนแล้วแต่มีความแตกต่างน่าสนใจไปคนละแบบเลยนะครับเราจะมาวาดรูปแผนที่ประเทศไทยแบ่งตามภูมิภาคกันค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาวาดแผนที่กันเลยค่ะโดยแผนที่ประเทศไทยของเรานะคะจะรูปร่างคล้ายขวานทองค่ะโดยตอนที่เราลากเส้นนะคะจะต้องมีความหยักความขรุขระค่ะถ้าลากเส้นแบบเรียบๆแผนที่ของเราจะไม่สวยนะคะวาดตามพี่บีกันได้เลยค่ะ เมื่อได้แผนที่แล้วเราจะมาวาดเส้นแบ่งเขตภูมิภาคกันค่ะโดยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด6ช่องนะคะเพราะเรามี6ภูมิภาคค่ะ เสร็จแล้วเรามาระบายสีกันเลยค่ะโดยแต่ละช่องนะคะเราจะระบายสีให้แตกต่างกันค่ะเพื่อความสวยงาม วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดูกันค่ะว่าแผนที่ที่เราวาดนั้นมีภาคอะไรบ้างด้านบนสุดนะคะก็จะเป็นภาคเหนือภาคตะวันตกภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกสุดท้ายล่างสุดนะคะเป็นภาคใต้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะแผนที่ประเทศไทยวาดได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะครับหลังจากที่เราได้มาทบทวนภูมิศาสตร์ของภูมิภาคในพื้นที่ภาคต่างๆของประเทศไทยกันไปแล้วนะครับครูก็อยากจะให้นักเรียนวาดรูปแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับวาดรูปแผนที่ประเทศไทยลงในสมุดวิชาสังคมศึกษานะครับแล้วก็ เมื่อนักเรียนวาดรูปเสร็จนะครับนักเรียนก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะครับถ่ายรูปลงในอัลบั้มวิชาสังคมศึกษามาให้ครูด้วยนะครับนักเรียนอาจจะดูรูปภาพในหนังสือสังคมศึกษาหน้า161ประกอบด้วยนะครับซึ่งจะมีภาพแผนที่ประเทศไทยให้นักเรียนได้เอาไว้เป็นตัวอย่างในการวาดรูปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ